ตัวฐานตัวนี้
ไม่ไปหรอก
ฐานตัวนี้ เป็น3 เมตร 60ไอ้ ตัวฐานสูงตัวนี้คุยกันได้เมตรหนึ่งปรับโยพี่นุรักษ์ เดี๋ยวสันก็นั่นนี่ลงไปอีกหนาน้อยลงอีกที่บอก
ตัวไหน
ตัวหนาเมตรเท่านี้
โอ้ เอาตัวนี้มันก็ เอาเม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งคือเก่า ตัวนี้ที่เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งตัวนี้ก็จะ ทางนี้โอ้ออกมาประมาณทางละเมตร 30เมตร 30เอา3 เมตร เพราะว่าป้ายซื้อสแตนเลสเท่าสีอยู่ข้างมันสิติดกับไอ้แท่นเพิ่นโพด เดี๋ยวนี้ก็จะห่างประมาณ20 เซนเท่านั้น แต่เอา3 เมตร 60เด้3 เมตร 60ฮอดนี่ครับ ฮอดนี่ บ่ได้รวมบันไดเด้บ่ได้รวมบันไดบันไดก็สิมาครับพี่ บันไดขึ้นสามด้านครับสามด้าน ด้านข้างด้านหน้า รอบด้าน
360นี่คือตัวนี้
แค่ตัวนี้ครับ
คือตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
บันไดออกทาง
บันไดออกข้าง บันไดออกข้าง บานนี้ แนวของนั่นแท่นขึ้นมามันสิ5 เมตร 30ใส่ละ แต้มสีไปอยู่ใส่ละลบเลย
นี่
นี่ครับ
นี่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 
5 เมตร มันสิเป็นแนวตามแนวห้อย สีมาหอดเห็นว่าพี่นี่ นี่ครับสีขาวๆนี่หอด วัดออกมามันสิแนวเดียวกัน
อืม
สีแนวเดียวกันหอด นี่คือแปลนครับเห็นไหม คุยราคาพร้อมกันว่าท่านได้คุยกับค่าสร้างด้วยกัน ส่วนนี่เราจะเฮ็ดนี่3 เมตร 60ฐานเป็นติดบันไดขึ้นทางนะ ขึ้นทาง ตัวนี้
ความสูงอย่าง
ความสูงสอง สูงว่าเสี่ยวท่อกันแม่นบ่นักเนี่ยคู่บ่ทั้งหักความสั้น สูงเสี่ยวท่อหอประวัติแม่นบ่
สูงนั้นมันมีปัญหากับบันไดครับ
บันไดก็มีแน่นอน
มีปัญหากับบันไดมันต้องลดลง
ลดลงอีกก็ได้
ลดลงความขันตาม
ตัวนั้น60 เซน ตัวนั้นความสูง60 เซน
ลงอีก 15 เซน ลงอีก 20 เซน
ลงอีก20ก็สิเหลือ40ก็ลงอีก20เหลือ
มีปัญหากับบันได คันเพราะว่าบันไดที่นี่มันจะไงอันนี้สูงก็จะยิ่งเงื่อนไปไกล มันเยอะ40
มันที่สูง40ประมาณ สูงประมาณ40
เพราะว่าตรงนี้มันได้สูง
ตัวนี้
มันสูงอะไรมัน
ตัวแท่นที่รองรับรูปหล่อปู่พระธาตุนี่ที่สูง2 เมตร 19รูปหล่อ บวกฐาน ที่2 เมตร 13ที่อยู่เลยไล่ขึ้นไปจักหน่อยวัดเบิ่งแล้วเลยไล่ขึ้นไปไปจักคืบหนึ่ง หัวรูปรอเสียนหัวเพิ่นนี่สิอยู่เลยไล่ขึ้นไปนิดนึง เลยตัวนั้นนิดนึง เลยแผ่นโซลาร์เซลล์นิดนึง นั่นยืนแล้ว ยืนแล้วสิเลยอยู่ประมาณสักคืบนึง
แต่ว่าตาส้มเป็นบัวบ่ครับ
นะ
เป็นบัวบ่
บันไดครับ
เป็นได
บันไดบันได
บันได
มาได้รอบเนาะ
เป็นบันไดบันไดบันได
มัน
เป็นบันได
รอบ
ได้รอบ
เป็นบันไดสุดเลยบ่ครับ
แมน
แม่น
มาได้รอบสามด้านเลย
สาม ด้าน
ขึ้นไปกราบเพิ่นน่ะนะ ที่ขึ้นไปกราบรอบสามด้าน ข้างนี้กับบันไดข้างนี้กับบันไดบันได
เมื่อไงคือมันจะเป็นทรงแท่นนั่นเนาะเป็นทรงแท่นนั่นนะ
ก็สิเอา 3 เมตร 60บ่หยังดอกสิปูกระเบื้องความกว้างของกระเบื้อง60
เออตัว ตัวนั้น
หนา60
ให้มันลงโต
ตัวนั้นมันกว้างอะไรครับ
หนา60คือกัน
ตัวนั้นมันกว้างอะไร
มันสิใส่อยู่7แผ่นโอ้6แผ่น6 6 3 4 6มันสิบ่ต้องตัดเนี่ยนะประมาณนั้นนะ
อืม
บ่ต้องให้ตัด
ให้ลงโต
ให้ลงตัวโลดให้น้องบริหารใส่ให้6แผ่นนี่ ให้ได้3 เมตรผัด
ต้น
แผ่นใต้ซื้อมันสิเบียดกันเอาน้องบ่
อันนี้ลูกกงตัวใดครับ
ลูกกงสิเป็นสแตนเลสที่เป็น
กว้างหลัง หลังครับอยู่หลังอยู่หลัง
แบบตัวนั้น
อย่างซี่เขา
สิคนละส่วนบ่ได้เกี่ยวกับน้องตัวนี้
บ่ว่า
ไปเบิ่งตัวนั้นเลย
มันเป็นลูกกงแม่น
แม่น
เนี่ยครับ
สิเป็นลวดสิบ่ห่างกว่านี้หรอกสิห่างนิดเดียว
บ่ได้ติดกับอันนี้บ่ครับ
อยากนี่ครับมาบนเส้นเสือ อยากให้ชิดเบียดเลย
บ่ได้ติด
เอาเบียดเลยเหรอ มันสิบ่ได้เป็นร่องนะ
คันสิเฮ็ดมาสิเป็นห้องเก่าซื่อๆ เพียงแต่เฮาเอาจำเลยนี่เป็นตัวนี้เป็น
บ่ก็สิเฮ็ด
ที่เป็นคนละส่วนเออคนละส่วนครับเดี๋ยวคนละส่วน
สแตนเลสเพราะว่าสิเฮ็ดป้ายซื้อแบบนั้นล่ะ
มาซื้อพวก
ป้ายซื้อสแตนเลส
มาร่วมบริจาคร่วม
พวกบริจาค
โอ้เอามา
สมทบ
เพราะฉะนั้นบอก
ใส่นี่
แม่นสิยึด
ผมว่าเฮ็ดไปซ้ำเก่าไป
สร้างเฮ็ดฐานขึ้นซื่อๆเดี๋ยวพวก
ครับ
มันสิเป็นห้องสั่น
ลูกกงพวกนี้เดี๋ยวก็สิมี
มันสิสกปรกมันสิเป็นไง
ก็สิมาเฮ็ดตั้งห่างนะครับ
ต่อทึบเลยสิบ่ได้
ผมว่าเวลา service นะเวลาเขาเข้ารอบเขาอย่างมันที่เข้าง่ายกว่าผมความว่า จงนี่ไปตัวนั้น คือบอก
นี่เขาจ้องไว้ครับ
จงให้มันได้ center เดียวกันเลย
อืม
ก็ได้ครับท่านสิเอาแต่ว่ามัน
บางที ประมาณว่าบางทีอยากข้างหลังข้างหลังสนะ
รูปรอเฮา
จงให้มันเป็นทางไว้นี่
เฮาฐานล่ำเฮา
เฮ็ดที่กัน
อืม
เฮ็ดคือกันเฮ็ดซ้ำกัน
อ้ายก็มักแบบลมจานว่า
เอาซ้ำกัน
ให้เขาทางหลังได้นำ
ให้เป็น center เดียวกันมาเลยนะครับให้มันย่างรอบข้างหลังเลย
ย่างอ้อม
เนี่ย
เผื่อมีการมีงานนะย่างประดับหันประดับ
เพื่อเขามีการเซอร์วอล์ก service เนี่ยครับเพื่อเขา
อืม
service นะแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็ได้เฮาก็อยู่ก็ได้
เพราะว่าเขาก็วางแผนไว้ว่าช่องเขาจะเอาไฟเขาอยู่ข้างหลังเดียว
ตัวฐานนี่ ฐานนั้นสิเป็นบัวแล้วนั่น
ฐานนี่ก็อยากให้แต่งเป็นจังซี่ล่ะ
ตัวนี้แม่นบ่
เฮ็ดเป็นบัวแล้วเฮ็ดเป็นพักเป็นพักไว้
เขาสิเป็นบัวย่อเป็นบัวย่อมุมลักษณะแบบนั้นหรือว่าเขาสิเป็นพักเหลี่ยมเลยนะแม่นบ่
ครับ ครับ แล้วเฮ็ดเป็นเหลี่ยมแล้วเฮ็ดเป็นบัว
อยากได้บัวเหรอนะ
ตัวอย่างดิ
อยาก
บัวจะงามกว่า
บัวสิงาม ตัวอย่างถ่ายรูปไว้อยู่นะค่อนข้าง เป็นบัวเนาะเป็นบัวบ่นี่เฮ็ดเป็นนั่นให้เบิ่ง
ที่ครับ ทางที่เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ ได้บ่
ครับ
ได้เนาะ
ครับเป็นบัวตัวนี้เป็นบัวหลุด
เป็นไอแมนเป็นบัวย่อมุมนี่ผมเอาย่อส่วนนึงนะนี่นะครับตัวนี้
โอเค
เอาแบบนี้
แต่ว่าเป็นบัวหลุดมันบัวลายเนาะ
เนี่ยครับนี่เป็นบัวสี
บัวแล้วบัว เราบัวลายแล้วบัวหลุด
บ่ฮู้จัก
เสื้อลายมันหมายความว่าไงผม
ความหมายคือว่าบัวลายนี่คือพวกกันแอลขันคืออันตัวอันน้ำอันประตูน่ะ มันมีลาย แล้วเสียเฮ็ดเป็นรูดแบบเสื้อ
เอาแบบตัวนี้เลยเพิ่มบัวอย่างนี้
บัวรูด
บัวรูดมัน
บ่มีลาย
นี่มันสิเป็นลักษณะนี้มัน
ครับ
แบบนี้บ่มีลายติดนะสร้างบ่มีลายติด
ลักษณะนี้เนาะแต่ว่าความสูงมันเป็นตัวนี้เลยความสูงมันผมเอาแค่จุดย่อมุมมันก็คือ
ครับแล้วเบิ่งที่เบิ่งอะไร
แม่น
เขาที่ประชุมยังอีกใช่ไหม คุยกันแล้วเดี๋ยวเอาแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกัน เอานี่ละน้องกับแท่นตรงนี้ก็เป็นบัวรูดบัวหยังนี่ละที่ว่าเนี่ยสูง2 เมตร 19
แต่ว่ามีระยะอยู่บ่
มีแล้ว
เป็นอะไรอยู่
เมตรหนึ่ง เสานี่แท่นเพิ่นคือเมตรหนึ่งมันทน
คือผมคิดว่าเอาเฮ็ดคือว่าเขาเฮ็ดเสาเฮ็ดสีเกียร์สิแต่เบิ่งบ่ เสาขึ้นมาจะน้อยหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดเป็นระเบียงน้อยๆกัน
ดีกว่ามันสิคนลน
ดีฮะ
ดีกว่านี่สิเป็นคนลน
นี่คนลนนี่นะสร้างนี่วะผม
บ่ เอาพูดเม็ดนึง
เอาสูง
เอาพูดเม็ดนึงนะครับ
เอาประมาณเมตรหนึง
เห็น balance กับตัวนี้เนาะ
เอาประมาณเมตรหนึง
บอกให้มันหลานอยู่มุมซื่อ
แม่นๆให้มัน
อยู่มุมนะให้มันหลาน
ก็เสาโจ้กันเป็นปกติปีกขาดมุมลงสิเลยนะ
แล้วว่าประมาณเมตรหนึง
นี่
เออ
นี่เฮ็ดเสาขึ้นกระโดดกันสิเพื่อยังไงผมอ่านว่า ไม่ใช่ในตั้งตรงนี้ไฟใส่
อืม
ใส่อยู่แล้ว
ไฟอยู่แล้ว
นี่เนาะประมาณนี้
สี่มุม เฮ็ดเสามันก็จะบอกสิบ่คนลน แล้วก็ ว่ามันได้มุมเดียวมันล่ะ ก็บังมุมเดียวนึง เฮ็ดกลางลงไปใช่ไหม
ระหว่างเขาขึ้นตรงกับมี ลบ ให้มัน ปกติที่คุยกันไว้เม็ดหนึ่งเนาะเม็ดขึ้นตรงกับ ทั้งใต้เม็ดทั้งเทิง90ให้มันสิคุยลุยกันแน่ตัวใดมันงาม
อันนี้ก็ครับ
ถ้าเราเอาตัวนี้แม่นบ่
ครับ
ตัวนี้เม็ด ตัวนี้เราลดลงน่ะนะ ลดลงบ่เฮาบ่เอาตรงปานใดให้มันคือหลักหมุดหลักหยังนี่
โอ้ฐานน่ะบ่ครับนั่น
ว่าง่ายให้ฐานใหญ่
อา แม่น
ฐานใหญ่อันตัวฐานเทิงน้อย
เว้าเพื่อนผมว่าฐานตรงน่าเห็นบ่รูปล้อหาอยู่เพียงเจริญราษฎร์เออที่ไปมันก็สง่าดี
อืม บ่
เออมันตรงแต่ว่าเขาย่อมุมเหลี่ยม
อืม
เขาย่อมุมเหลี่ยมย่อปุ๊บเขาจะเอารถตัดย่อสองครับเออ
อา มักแบบนี้แม่นบ่
แม่นครับตรง ตรง อันจังซี่มันบ่ค่อยเห็นปานใด ตรงไปเบิ่งเด้อรูปมันล้อหา
มัน หลายๆแนวคิดน่ะนะเบิ่งซะกันอืม
แม่นครับแม่นเอาอ่านด้วยกัน
อา
เอาตรงกันแล้วครับแต่ว่าตัวอยู่เจริญราษฎร์เขาย่อเหลี่ยม
อาๆ
ขึ้นสองมุมแบบเอาเลย ที่เป็นติดกระเบื้องผมได้เหลียวเบิ่งตัว
กระเบื้องบ่ต้องไปติดดอกติดเกิดตะกันเกิดแค้นใส่เยิ้ม
ตัวนี้คือ เขาฉาบเรียบบ่
ฉาบเรียบทาสี
ฉาบเรียบเลย ฉาบขัดมันเรียบเลยนะ แล้วมันสีมันสิบ่เป็นห้อยจังซี่นะคือขัดมันให้เรียบเลยนะ ขัดมันเรียบ
เรื่องกระเบื้องบ่ต้องท่านคิดมากเดี๋ยวคิดหลักฐานซะก่อนกระเบื้องจะเอาตามตารางไหม
บ่อันตัวนี้ แนวใดครับ
ตัวนี้แต่งลายไปนะให้ขีดเส้นบนร่อง ลายทำให้เลย
บ่ง่ายๆมัน เป็นกรอบบ่ได้น่ะ
เป็นกรอบลายเป็นกรอบร่องปูนนี่ละอยากให้แต่งกรอบร่องปูน
อืมๆ
ตัวนี้เป็นกรอบเป็นบ่ครับ
คล้ายๆบัวยื่นบ่
เออ คือว่าปกติมันสิฉาบเรียบแม่นบ่
อืม
ให้แต่งร่องให้
อ๋อ
ร่องเส้นเป็นเส้นนะ
อ๋อเอาไปเป็น
เป็นกรอบอัน
ครับ
สี่เหลี่ยมนี่
แม่นครับ
ตัวจังซี่เห็นว่าตัวได้
ครับ
เออ
อย่างนี้แล้ว
แล้วก็แต่ง
ซ้อร่องมันสิประมาณนั้นนะครับลุง
เอาร่องลาย
เอาร่องแล้วบานเขาจังสิเปลี่ยนเอารายชื่อเขาได้จังซี่นะแม่นบ่
บ่เอาแต่อนุสาวรีย์รายชื่ออยู่
รายชื่อเขาเป็น โอ้เอิ้นชื่ออนุสาวรีย์เขาอยู่ในจังซี่นะ
ผังแล้ว เออ
ซื้อเฮาตีคนละหม้อง
อา
บานนี้ร่องตามขอบให้มันเป็นโชว์เด่นไว้ให้มันมีมิตินูนขึ้นมานะครับ
รอบรอบเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับสร้างมิตินูนขึ้นมา
อ๋อ
คันเราเฮ็ดคนโลนจังซี่มันสิคนโลนจังซี่แต่ว่าถ้าเราซ้อร่องปุ๊บมันสิเกิดมิติขึ้นมาจังซี่เลย สิว่ามีมิติขึ้นมา
ครับ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ไปเสาตัวขอบสีแก่เฮาสิเอาใหญ่ปานใดคันว่าสิใส่
จังหวัด
มันจังสิ balance หรือว่าเฮา
ให้เบิ่งฐานซะก่อน
สเก็ตออกมาก่อน
เออให้เบิ่งฐานตัวนี้ซะก่อน
ต้องตีผังขึ้นมาก่อนบาดเฮาจะมาคำนวณได้ว่าเสาส่ำใดจังสิ
อืม
balance กันสิบ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปกับปีกออกข้างนะ
อืม
สมมุติว่ามันหักมุมอยู่จังซี่แม่นบ่ล่ะปีก
ตัว นั้นจังเบิ่งกันอีกก็ได้
เรียง
อืม
แต่ว่าให้ฐานขึ้นมาก่อน
เอาหน้าห้าหรือหน้าใดประมาณนั้นนะ
สูงเท่าใด
สูงก็สิส่ำตัวลูกกรงตัวกับตัวอันข้างหลังนี่ตัวครับ
มันจังสิสมดุลกัน
มันจั่งสิสมดุลกันเพราะว่ามันมี
นี่ ตัวนั้นลูกกรงเฮาลูกกรงแต่ว่าลูกกรงเฮาสิบ่สูงกว่านี้ดอก อยู่ที่ส่ำนี้
บ่เสาอันตัวข้างหน้ามันก็สิล้านกับตัวนี้
เว้าเรื่องเสาพุ่นน่ะสูงกว่าลูกกรงมันจะสิเป็นตาเบิ่ง ให้ลูกกรงมันอยู่เตี้ยกว่าเสา เสาจังสิเป็นเสา มันจังสิบ่ถูกเปีย
รายละเอียดเฮาจังว่ากัน
จะค่อยคิด
เออจังมันเป็นแบบปีเอาตรงนี้คือเอาหยาบๆก่อนเอาฐานรากมันก่อน
แต่รูปแบบจังซี่ เออ นี่แล้วเนาะ
ประมาณนี้
ประเมินค่าได้บัดให้ เทคานรอบเด้ เทคาน
เอาแบบ